ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปนะของเดือนกรกฎาคมแต่ว่าจะเป็นฉบับย่อนะ พยายามจะให้อ่านไม่เกิน สาม นาทีถึง ห้า นาที เอาแบบสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาที่จะฟังมากนะฮะ ก็พยายามจะอ่านแบบว่าให้ครอบคลุม แต่ว่าระยะเวลาจะไม่นานนะจ๊ะ ต่อไปราศีกันย์นะราศีกันนะฮะเรามาดูตัวตนเราก่อนดาวพระพุธตัวเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภผลนะตัวเราเองหาโชคหาลาภหาโชคหาลาภจากไหนล่ะหาจากต่างถิ่นต่างแดนพระกุมกับดาวพระอาทิตย์หาโชคหาลาภจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะหรืออะไรที่มันเกี่ยวกันในเรื่องของการขนส่งเคลื่อนย้ายเราก็มีเกณฑ์ที่เราจะหาได้อ่ะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากนะครับปัตตนิมรณสุภกรรมะนะก็หาลาภหาผลจากการงงการงานอะไรต่างๆถือว่าโอเคแหละอันนี้ถือว่าดีนะอ่ะตัวเราไปแล้วนะต่อไปการเงินนะการเงินไปอยู่ไหนการเงินไปอยู่ในเขาเรียกกระดุมพระไปสู่พระนะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการเงินการทองช่วงนี้เราอยากจะลงทุนหรือจะทำอะไรก็ขอผู้หลักผู้ใหญ่ขอสปอนเซอร์อะไรต่างๆมันมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเนาะกระดุมพระไปสู่พระเนี่ยเขาเรียกว่ามีความราบรื่นนะในเรื่องของการเงินการทองนะหาเงินได้จากหน้าที่การงานตำแหน่งชื่อเสียงอะไรต่างๆถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับนะอ่ะต่อไปนะเราก็จะมาดูในเรื่องของคู่ครอง นะครับคู่ครองเนี่ยเรามีดาวพระอังคารเล็งลัคนาพระเกตเล็งลัคนาก็ระวังในเรื่องของปัญหาต่างๆนะพระเกตเล็งลักบางทีเนี่ยเราเจอคนที่เขาเยอะไปมากไปเกินไปนะบางทีจะทำให้เราหงุดหงิดแล้วมันก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ส่วนพระอังคารเล็งลักก็อาจจะมีแฟนที่อาจจะช่วงนี้ฉุนเฉียวหรืออารมณ์ร้อนเป็นปกตินิดนึงนะเพราะดาวอังคารเป็นดาวเทพเจ้าสงสงครามแล้วพอมาเล็งลักเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะส่วนในเรื่องของ เอ่อ คู่ครองเราช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะนะก่อร่างสร้างตัวนะเพื่อให้เกิดความสำเร็จอะไรต่างๆก็มีเกณฑ์นะเพราะดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาอยู่ในเรือนของพันธุนะเขาก็ขยันขันแข็งในการก่อร่างสร้างตัวทำให้มีความมั่นคงเกี่ยวเรื่องหน้าที่การงานต่างๆเนาะอะไรเงี้ยมันก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะนะแล้วดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปกุมดาวพระเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนปุตตะเนี่ย นะมันก็มีเกณฑ์ที่จะก่อร่างสร้างตัวทำให้เกิดความสำเร็จอะไรต่างๆนะได้เหมือนกันเอาต่อไปในเรือนของมรณะนะดาวมฤตยูอยู่ในเรือนมรณะก็ให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะที่มันมาแบบปัจจุบันพันด่วนโดยไม่คาดฝันอะไรต่างๆนะเพราะดาวมฤตยูเป็นดาวอาเพศเนาะบางครั้งก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุอะไรต่างๆแล้วก็ต้องระวังหรือเป็นโรคที่มันไม่ค่อยเจอโรคที่หายากโรคผิวหนังโรคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ต้องระวังไว้นะแต่ที่แน่ๆดาวมฤตยูอยู่เรือนมรณะเนี่ยนะก็ต้องระวังเกี่ยวเรื่องพวกนี้นะหรือเรื่องที่มันคาด ไม่คาดฝันนะฮะต่างๆอ่ะต่อไปในเรื่องของลาภผลนะช่วงนี้เนี่ยชาว ราศีกันก็ต้องบอกว่า นะดาวเจ้าเรือนเอ่อ ลาภ เรือนลาภผลก็คือดาวพระจันทร์นะครับเราก็จะไปจับที่ดาวพฤหัสเนาะมันก็มีเกณฑ์นะที่เราจะถ้าเอาเอาเสียงโชคเนาะลาภผลเนี่ยไปอยู่ในเรือนของพันธุนะเราก็หาโชคลาภมาจากหมายเลข เลขที่บ้านอย่างเงี้ยเออนะ หรือเกี่ยวกับในเรื่องของอายุคนในบ้านอย่างเงี้ยนะก็ได้เหมือนกันนะอะไรที่มันเกี่ยวหรือเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะก็ได้เหมือนกันนะมันจะทำให้เกิดโชคเกิดลาภเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะเออหรือนะฮะเอาละถ้าเราเอาให้มันพลิกพลิกแบบ พลิกๆเลยนะก็เอาเอ่อเลขของ ของคุณคนในบ้านที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเป็นกลุ่มกับดาวเจ้าเรือนมรณะนะนะครับเราก็มีเกณฑ์ที่เอาเป็นทำโชคลาภอะไรเงี้ยมันก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะครับยังไงวันนี้ก็นะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับอันนี้เป็นการทดลองนะพยายามอ่านไม่ให้เกินสามนาทีห้านาที นะจ๊ะเดี๋ยวก็จะออกคลิปเต็มเหมือนเดิมนะอ่านเหมือนเดิมนะอันนี้แค่ทดลองเฉยๆนะยังไงขอบคุณทุกท่านครับ